นะครับปลาทูเป็นๆด้วย
ไม่เป็น
อ้าวไม่ใช่ไม่เป็นปลาทูปลาทูสดดูนะครับ
ไป เขาไม่เอียด หินนะนี่
ป้ายทำมาจากหินนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับคนไทยนะครับ
เนี่ยเป็นการเที่ยวสวนนงนุชที่แบบละเอียดที่สุดในชีวิต เนอูควิแรปเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วครับสวนนงนุชพัทยา เดี๋ยวเราหาที่จอดกันก่อน
เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ว่าวันนี้เราเดินได้กี่กิโล เรา inbox มาถามเขาบอก walk in ได้
เป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผู้ใหญ่สองครับ สองท่านสามร้อยบาท โอเคนี่นะครับเราแท็กเก็ตมาแล้วครับสองใบ สองใบหนึ่งแถมหนึ่งใบละสามร้อยครับ อยู่อยู่ได้ถึงหกโมงเย็นครับ
นี่ไง
นี่นะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับคนไทยนะครับ ถึงสามสิบพฤศจิกาแต่ว่าเรา inbox ไปถามแล้วเขาต่ออายุให้ถึง สามสิบเอ็ดธันวาครับผม นี่ครับ
สแกน
ตรงนี้นะครับเราสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาจากด้านหน้านะครับ ป้ายสวนนงนุชใหญ่มากเลย ใหญ่มาก
หินนะนี่
ป้ายทำมาจากหินนะ ต่อไปนะครับจุดแรกที่เราจะพาไปชมก็คือสวนตะบองเพชร
อือฮึสวยนะนี่
สวยมากเนาะมันสวยเหมือนกับที่เราไปที่เชียงใหม่เลยเนาะอืม แต่ตรงนี้มันใหญ่มากใหญ่กว่ามากเลย กระบองเพชรโคตรใหญ่เลย
มันเป็นต้นคริสต์มาส โอ้โห
คือคุ้มมากเลยค่าบัตรประมาณคนละร้อยห้าสิบบาทแค่เข้ามาจุดแรกก็โคตรคุ้มแล้วอะ เดี๋ยวเราจะปล่อยวิดีโอไหลๆพาชม สถานที่นะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะยาวหน่อย <laughs> ดูบรรยากาศ อันนี้มันคือแบบ
ไอเนี้ย
สวนมินิมินิกระบองเพชรเหรอ
อันนี้เป็นมะพร้าวทะเลทราย แต่ว่าปกติเราจะไม่เห็นต้นใหญ่ขนาดนี้
โหมันสวยมากเลย
มันชื่อดอสซีเนียนะคะ
ทำไมมันสวยจังเนาะ
อันนี้เป็นซัคคิวเลนต์ไม้อวบน้ำ มีหลายแบบมากแล้วก็ มีต้นคริสต์มาส
สวยงามมากครับตะบองเพชร แพนไปดูเลยอ่ะ มันสวยจริงๆ
มันกว้างเนาะแล้วมันดูแบบได้รับการดูแลอะ
เฉพาะตรงนี้น่าจะเป็นไร่อ่ะคิดว่าเป็นไร่ถึงไร่อยู่นะเฉพาะตะบองเพชรเนี่ย
น่ามี
โอ้โหแล้วมีสวนตรงนั้นอีกอ่ะ
ต้นคริสต์มาสทรี เฟิร์น
เออ โหโคตรคุ้มเลยครับอันนี้ขนาดเข้ามาแค่ช่วงวันเดียวก็ถือว่า
อันนี้ดูตื่นเต้นที่สุดนะคะเนี่ย
นี่นี่มีทางขึ้นตรงนี้ ขึ้นเลยไหมครับเรา
โอเค
ไป พร้อมเทล
ทางเข้าสวนลอยฟ้า
ลองดูครับ ชาวต่างชาติเยอะมากเลยวันนี้
นี่นี่ อันนี้เป็นแบบ พวกสับปะรดสีอ่ะ แล้วก็เฟิร์น หูสับปะรดเป็นสายเลย
เออมันอลังการมากเลยเนาะ เอ่ออะไรนะ เขาฤาษี
มันสี ใช่
สวยมากๆครับ
ใช่
อะไรหมอมั้ง ฮะสวยมากเลย
โซนนี้เขาเรียกว่า สวนลอยฟ้า
นอนแฉลงช้าง เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงหุบเขาไอ้นี่นะลอยฟ้าเหรอ
สวนลอยฟ้า
ส่วนลอยฟ้าอีกสักพักหนึ่งเพราะว่ามันสวยมากเลย ครับ เอาฝากพี่น้อง สวยมากจริงๆอ่ะ
อันนี้เป็นบีโกเนีย นี่ อันนี้เพิ่งเขาเลี้ยงดีจนมันมีดอกด้วย ถูกใจไหม
ชอบมากเลยครับ ชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วด้วย อือฮึ อ่ะไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีอะไรสวยๆแบบนี้ครับ
มันไม่ค่อยร้อนเนาะตรงเนี้ย
อือฮึไม่ร้อนด้วย
มันมีพัดลมใหญ่
ตอนน้องบิวมาตอนเด็กๆมันมีพวกนี้ยัง
จำอะไรไม่ได้เลย
<laughs> แถวบ้านบ้านของบ้านเรานี่ดูเล็กไปเลย
ใช่
ตัดเลยนะคลิปนี้น่าจะประมาณเป็นครึ่งชั่วโมง ดีใจมากเลยอะพาแฟนมาสวนนงนุชวันเกิด
แล้วร้อนมาก
ร้อนมากนะ
เอาเมื่อกี้ยังไม่ร้อน
อ๋อนี่ไงชื่อพันธุ์เขา ออโรราเซอราท็อป
พี่เต้ โป๊ะ
ชอบมากเลยอ่ะ คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยอยู่ได้ทั้งวันเลย อุ้ยตรงนู้นสวนลิงก็มีเดี๋ยวเรา ชมต้นไม้แล้วเราจะไปชมสวนลิง
มาหุย แอะ เทเชอรัปเตอร์ ฮัลโหล ฟันฟัน ไหนอะ
Station ต่อไปนะครับหุบเขาไดโนเสาร์ สวนฝรั่งเศส หนึ่งสองหอระฆัง
หอระฆัง ศาลาเทวดา
อ่าฮะ
ไป พี่เต้ ข้างล่างอ่ะ มันคือเต่าใหญ่
โอ้โหเต่าไดโนเสาร์นะเนี่ย สวนน่าจะใหญ่มากเลยนี่น่าจะเป็นไฮไลท์แน่เลยครับไปดูกันดีกว่าไปดูจากมุมบนก่อนไหม ว่าเราจะเห็นไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์มากมาย ไปกันเลยพวกเรา
เดี๋ยวก็ปวดหลัง สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ใหญ่มากไดโนเสาร์เยอะมากนี่ โคตรใหญ่
คุณกี่ขวบ
ผม ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับผมอินมากอยากให้คนไทยทุกคนได้มาครั้งแรกกับผมเห็นครั้งแรกกับผมแบบนี้
เฮ้ย เขาอินมากจริง
ใหญ่มากเลยดู สวยสวย งงเงงมากครับ
หูวิ่งเลยทีเดียว
ชอบมากเลย นี่ใครมีลูกหลานนะพามานะโห ได้ทั้งวันน่ะ
ซื้อบัตร
เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรที่ศูนย์แสดงช้างนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สกาล่านะครับ
อันนี้
จะไป ซื้อตั๋วดูช้างครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น มีตั้งแต่สิบโมงครึ่งแล้วก็รอบนี้จะเป็นรอบบ่ายครึ่งครับแต่สามารถเข้าได้ตั้งแต่บ่ายเลย
ใช่
ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์
ลูกค้าคนไทย มีโปรโมชั่นนะคะ ตั้งแต่ค่าเข้าแล้วก็ค่าแสดงด้วย
ค่าเข้าชมช้างนะครับสองร้อยบาทครับ ก็คือคนละหนึ่งร้อยบาท มันมีค่าครับ ช้างกูอยู่ไหน
โบราณมากเลย
<laughs> ครับไป ได้มาแล้วครับ ticket
อ่าฮะ เดี๋ยวไม่ได้ใส่ ขอบคุณค่ะ
ทุกอย่างมันใหญ่โตไปหมดเลย ใหญ่มาก อากาศเข้ามาเย็นเลยครับ อลังการงานสร้างมาก ตรงไหนครับ
ตรงไหนก็ได้
แถวที่สี่บ่อแดง
นี่ไง อันนี้เขามีที่นั่งเหมือนในโรงหนังเลยนะนี่
นี่ครับเค สามสองสามสาม โอเค
ลักษณ์ วัฒนธรรม ความงดงาม แห่งศาสตร์และศิลป์ ในภูมิภาคของไทย Chaturanga Pipapornchai Dance.
หลังจากเราดูการแสดงมาแล้วนะครับ เราก็มาดูช้างเตะฟุตบอล คนดูกำลังเข้าประจำที่แล้วครับ ดูครับ คนดูเยอะมากเลย นอกจากช่วงนี้ยังมีบอลโลกมีบอลช้างด้วยนะครับ ไปดูกันเลย ฟุตบอล
นะ
ออกทางนี้ครับ เป็นไงครับสนุกไหมครับเมื่อกี้
สนุก เข้าร้อยเดียวทิปไปสามร้อย
<laughs> ไปชมสวนมด
วิ่งทำไม
โอ้สวยอ่ะ
มดเต็มเลยอ่ะ
สวยสวย สวยมากสวยมาก ไปขี่มดกันหูยต้นไม้ต้นนี้มันสูงยังอ่ะ
เนี่ย ใช่
เฮ้ยมันเหมือนกับต้นอวตารเลยว่ะ
อะไร
มดเยอะแล้วมดยักษ์ด้วยนะ โอ้เป็นเหล็กเลยนะเนี่ย
ถ่ายรูปไหม เดี๋ยวถ่ายให้รูปให้ลูกก่อนนะคะ
เฮ้ย
ไม่แล้วโคล่ามันมีเยอะมากอ่ะ ดูดิ
แต่ว่านี่โคล่าปลอมนะ
ใช่
เพราะว่าเป็นปกติจะเป็นโคล่าที่มัดโคล่ามัด
สวัสดี โคล่ามาร์ช เยอะมาก
นี่ต้น <laughs> ต้นอวตารมากเลยมันใหญ่มากสูงไปนู่นเนอะ
เออต้นไม้ใหญ่
อืม ใหญ่มากๆเลยอะ โอ้ยตัวชิวลูกหมากยักษ์ ใหญ่มากเลยอะ
เออ ใหญ่กว่ามะพร้าวอีกเธอ
ใหญ่กว่าลูกมะพร้าวอีกอะ
เนี่ยเขาต้องดูแลสวนเป็นอย่างดี
โอ้ต้นสนก็สวยนะใหญ่มาก
กิ้งก่าแผงคอ
อันนี้เป็นกิ้งก่าแสดงโชว์ครับ
มันชอบอยู่ในการ์ตูน
ไอตัวอะไรป่ะแรงโก้อะไรป่ะ
กิ้งก่าแผงคอ
แรง
Thank you. สวัสดีค่ะ
ต้นนี้นะครับพี่ว่าราคาน่าจะ เกินห้าล้าน คิดว่านะ
คิดเอง
เพราะว่ามันใหญ่กว่าข้างหน้าอีกข้างหน้ายังแบบเบบีอันนี้ใหญ่มากเลย
นะ แล้วเขามีเยอะมากเลย
ดูนี่ครับ ปาล์มใบพัดสีเงินที่สวยที่สุดในโลกจากประเทศคิวบา
เนี่ย
คือต้นนี้ใช่ไหม
น่าจะนะว่าเขาติดป้ายไว้
ใหญ่มากเลยเนาะ
อ่าฮะ
นี่จะวัดให้ดู
เนี่ย
เนี่ย ใหญ่มากเลยอะ
ใช่ แล้วก็ใบมันก็สวยนะ
ใบมันน่าจะตัวเท่าเราเลยอะเนาะ
อ่าฮะ
ใหญ่มากมาก
ระหว่างนี้ทุกคนก็ให้ความสนใจกับเรามากนะคะ
ดูชวนชมก็ใหญ่
ทุกคน
ที่นี่ใหญ่ทั้งนั้นเลย
เพชรบ้านนา
คือเพชรบ้านนาใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศไทย
คือชวนชมเหรอ
ใช่ไหม
แต่มันใหญ่จริงๆนะ มันใหญ่แบบมันใหญ่มาก
โอ้มันใหญ่มากเลยดูกระถางเขาดิ
อ่าฮะ ฉันจะจ้างเธอไปเป็นพนักงานต้อนรับนะคะ เฮ้ย พ่อ
ฮะ ทำไมอ่ะ
อ้วนอ้วน
เฮ้ยอ้วนๆนี่หว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> อ้วนอ้วน
อืม
มันแบบเป็นโซนอะเนาะ
สวยงามอลังการมากครับ
เริ่มยม
ทุกอย่างมันใหญ่ไปหมดเลย แมมมอสใหญ่มากครับ
ตรงนี้น่าจะไปไม่ได้ค่ะ เป็นเขตก่อสร้าง อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้นะคะ เราต้อง จัดการว่ะ
คือ
มายราบ เออ
เราออกไปทางไหนแล้วทีนี้
ชี
ไปครับไปชมรถกันดีกว่า ไป รถแฮมเมอร์ เป็นพิพิธภัณฑ์รถแฮมเมอร์ โหรถใหญ่มากเลยอ่ะ ไปครับ เอ ไอ บ้านนอก ใหญ่มาก
ใช่
อืมบิ๊กฟุต โอ้ฟอร์ดนี่ฟอร์ดสวยมากเลยใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
เขาจะเขียน เอ ไอ บ้านนอกหมดเลยเป็นน่าจะเป็นเป็นชั้นของเขาอะเนาะ เนี่ยใช่ไหม
อือหือ
โอ้ครับโอ้โห
โหดๆทั้งนั้น
ดูทะเบียนแต่ละตัว ทะเบียน ทะเบียนแต่ละคัน โอเค เดี๋ยวเราจะพาชมสวนรถนะครับ เป็นแหล่งที่สอง ที่เราจะเข้าไปดูกันนี่
อือหือ
ซุปเปอร์คาร์เพียบเลยครับ
อยากเข้ามาค่ะ เพราะว่ามันเย็นดี
โอ้โหโตโยต้า อืม
<laughs>
นี่ครับไอบ้านนอกครับ โอ้โหเห็นป้ายทะเบียนแล้วแบบ
แมวจริงๆด้วยอ่ะ
เบอร์เซียเพียบทั้งนั้น
เฮ้ยมันเป็นแมวจริงๆนะเนี่ย น้องแต่เขาเขาง่วงอ่ะ โอ้แมวเยอะมากเลยนะ
ครับตัวหรือเปล่าเนี่ยรถของกัปตันอเมริกา นี่ไงมีรูปโล่กัปตันอเมริกาด้วย
มัน เหมือนในหนังเลยนะ เนาะ พ่อใส่เป๋าหน่อย พ่อออกมา
ไปหาอะไรทานกันก่อนดีกว่า
ใช่
ตรงนี้เราอยู่สวนแมลงนะครับเพียบเลย อันนี้แมงแมงง่าม
คาม
แมงสาม เดี๋ยวด้วงด้วง
ภาษาไทยเขาเรียกว่าด้วงกว่าง
โอ้ยปวดหลัก
สรรหาทำ
ต่อไปเราจะพาไปดูสับปะรดสีครับด้านในนี้ ไปดูพันธุ์กล้วยไม้ด้วย นิ่มนกมาคอกำลังทะเลาะกันอยู่ครับ
ใช่
สับปะรดสีเชิญด้านใน กบ
จะไป
มี fox fox yellow fox เพียบเลย
ตอนนี้เราก็เดินมาเท่าไหร่แบบ ห้าโล โอ้โห
โอ้ยเวียนหัวครับเมื่อกี้หมุนมากไปหน่อย ไปครับนี่ไง
เนี่ยมันมีหลายแบบเนาะ เขาดูแลต้นไม้ดีมากเลยอ่ะ
สวนสับปะรดสีเยอะแยะมากมาย
หูดอก
โอ้โหดูดอกดิ
เราไม่ค่อยเห็นดอกเลยเนาะ
ใช่เราไม่ค่อยเห็นดอกเขาเลยเนาะ
อือฮึ
นี่มันต้องสมบูรณ์มากเลยนะเนี่ย
เนี่ย
สวยงาม นี่
สับปะรดสี
จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูสวนกล้วยไม้ กล้วยไม้ ทางเข้าสวนกล้วยไม้
กบเยอะมากเลย เฮ้ย อันนี้
นี่กล้วยไม้เหมือนกัน
อยากจะไปอยากไปดูหมี
หมีแพนด้า
ที่เขาชอบฮิตฮิตกันอะช่วงหนึ่งอะ
อ๋อเหรอต้นใหญ่มากเลยเนาะ
อืม
รากรากเขาแบบ
ลืมชื่อแล้ว นกเงือก เขาอะเหมือนมีสัตว์กระจุกกระจิกอย่างเงี้ย เยอะมากเลย แพนด้า อ๋อ นี่ไง สวนกล้วยไม้อ่ะ
กล้วยไม้เพียบเลย นี่ครับ
ไปต่อแล้วค่ะ เพราะว่ามันพันเจ็ดร้อยไร่โดยการเดินเนี่ย มันก็
มันไม่น่าจะจบเนาะ
เอาเรื่องอยู่ เฮ้ย
<laughs> ต้นว่า
ว้า
เหมือนเขามีความเข้าใจใน สวนแต่ละสวนว่า ต้องการอะไร มันก็เลยสมบูรณ์มากๆ
มันมีธีมเนาะ เฮลิโคเนีย
ก็คือต้นนี้ป่ะ ต้นนี้หรือป่ะ
มัน ไม่รู้ดิ เออ มันน่ารักดีนะ แต่ว่ามันเป็นความรู้ทางพุทธศาสตร์ที่เราไม่มีอะเนาะ
ใช่ ถ้าใครทราบช่วยแนะนำเราหน่อยนะครับใต้คลิปนี้เลยก็ได้
เราเลย เลย เลยไม่ทราบค่ะ
เฮ้ยตรงนู้นมีรังผึ้งใหญ่ด้วย
เพิ่งตอด
นู่น
มันมีกลิ่นไหม
เราต้องเรากลับไปไหม
เขาถึง
เพราะไม่งั้นเราจะ
เขาถึงว่านะแบบขี่รถน่ะ ยังสี่สิบห้านาทีนะ
วันหลังเราเอาโรลเลอร์เบดมาดีไหม
ก็ล้มเลยค่ะ อิส
นี่ท่าทำท่าให้ดู
ไดโนเสาร์ที่คอยาวที่สุดในโลก
เขาบอกว่าทำมาเป็นพันตัว
มันยาวมากจริง นี่ มันไม่จบไม่สิ้นจริงนะ เนี่ย เนี่ยมันใหญ่มากเลยอ่ะ ก็มีลูกเขา
ใหญ่มาก
ดูตัวคน แล้วดูไอ้อันเนี้ยมันใหญ่มากเลย
คนตัวเล็กไปเลยอะ
ใช่ มีคนไม่แค่ไหนใหญ่มาก อันเนี้ยเป็นการเที่ยวสวนนงนุชที่แบบละเอียดที่สุดในชีวิต <laughs> เคยมาอยู่นะ แต่ว่ามันจำไม่ได้ สองข้างเลยอ่ะ
ตรงนี้ละเอียดมากเลยของละเอียดมาก
อ่ะ คือ detail มันดีทุกตัว
สิบกิโลแล้ว
ลาลาวาลิส พี่เต้เดินไปกี่กิโลละ
สิบกิโลแล้วครับเมื่อกี้ติ๊ด
ที่สุด อันนี้อันนี้ น้อง อันนี้เป็นแบบไดโนเสาร์จิ๋วๆอ่ะ เหมือนใน Jurassic Park เลยเนาะ ใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มาก
อือฮะ
ตรงเนี้ยมันบันทึกโดยแบบสหรัฐอเมริกาเลยนะว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ยาวใหญ่ที่สุดในโลกไปดูตรงนั้นได้เลย มีป้ายบอกด้วย
โอ้หุบเขาไดโนเสาร์ คอยาวที่สุดในโลก
คอยาวที่สุดในโลก
อ่าฮะ น่ะ ยาวมากเลย ดูดูเออเนี่ยมันยาวมากอะ
โอ้ สวัสดีครับสำหรับสวนนงนุชวันนี้เราก็ขอจะจบรายการไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่เราคงเดินไม่หมดในวันเดียวแน่นอน ก็ไว้คราวหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะพานั่งรถชมแล้วกันเนาะในวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนกด subscribe แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย บ๊ายบายครับ วันนี้สวัสดีครับ ฉันเหนื่อยมากนะ สิบกิโลแล้วครับ
ไหนดูดิดูดิโชว์ดิโชว์ดิ
สิบกิโลครับ
สิบกิโล ไปบ๊ายบาย เนี่ยมันมีกิจกรรมให้ทำแบบเยอะอะ
กิจกรรมตกปลาช่อนยักษ์
ให้เขาแบบให้อาหารปลา
นี่ครับ
อ๋อ
เวลาลูกค้าปลากินแล้วลูกค้าไม่ต้องดึงนะคะ มันจะปล่อย
อืม อันนี้เป็นการฟีดของปลานะคะ
นี่
อุ้ย
ให้ดูบ่อ
เขากิน
นี่ครับ กินปลาทูเป็นตัวเลยนะครับ ปลาทูเป็นๆด้วย
ไม่เป็น
อ้าวไม่ใช่ไม่เป็นปลา
ไป
ทูสดดูนะครับ
คือเขาแบบเขารู้ด้วยอะว่าเขาต้องมากิน
ดูนะครับ ดูนะครับ
เขาไม่เหยียบ
มีคนเคยตกไหมครับ ไม่เนาะโอ้ยตกกระจายหมดเลย ใจจะหมด
จ่ายตังค์ก่อน
ใจตังก่อน
เออ ไม่ได้ตั้ง